ทุกทุกคนครับ ในยุคที่ค่าไฟจากการเปิดแอร์พุ่งขึ้นทุกเดือน ท่านเจ้าของกิจการหลายๆคนอาจยังไม่รู้ว่า มีอีกทางเลือกหนึ่งที่ทั้งเย็นและไม่ต้องจ่ายค่าไฟครับ วันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะพาไปดูรีวิวผลงานการติดตั้งจริงใช้งานจริงแอร์โซลาร์เซลล์จากร้านมอเตอร์ไซค์ชื่อดังนะครับ ชื่อร้านว่าพรโชคกลการนะครับ ซึ่งกล้านะครับตัดสินใจเลย เปลี่ยนเป็นแอร์โซลาร์เซลล์ในสำนักงานนะครับ แล้วก็เปิดแอร์ทั้งวันใช้งานหนักแต่แทบไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลย เพราะว่าใช้ไฟฟรีจากพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ และก็นะครับในวันนี้พี่หมีนะครับได้มามอบโล่ใบประกาศเกียรติคุณ Solar Saving นะครับ ซึ่งพี่หมีตั้งใจมอบให้กับท่านเจ้าของกิจการ ที่ช่วยกันขับเคลื่อนพลังงานสะอาดในประเทศไทยนะครับ ประหยัดไฟจากการใช้แอร์โซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ยังเป็นการช่วยลดโลกร้อนให้กับโลกของเราอีกด้วยครับเอาละครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูคลิปรีวิวผลงานการติดตั้งจริงใช้งานจริงแอร์โซล่าเซลล์แล้วก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ท่านเจ้าของกิจการด้วยว่าใช้แอร์โซล่าเซลล์แล้วแอร์เย็นไหมนะครับ เปิดแอร์ทั้งวันประหยัดไฟไหมปะไปติดตามรับชมคลิปนี้กันเลยครับ
ทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับมามอบโล่ประหยัดพลังงานชื่อว่า Solar Saving นะครับให้กับคุณลูกค้าที่ใช้แอร์โซล่าเซลล์แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่ร้านนี้เลยครับทุกคนนี่มาดูใกล้ๆครับร้านพรโชคกลการสาขาบางปูครับสวัสดีครับพี่กันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่กันสาขาของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนครับเดินทางมาไงถ้ากับคนที่สนใจมอไซค์นะอ่า
ร้านจะอยู่ ถ้าหลักๆเลยก็จะอยู่ใกล้ขนส่งสมุทรปราการอยู่ปากซอยเทศบาลบางปูร้อยสี่
ครับ ครับ ครับครับก็คือใครสนใจมอไซค์มาเลยมอไซค์เพียบเลยนะทุกคนนะโปรโมชั่นเยอะด้วยอ่าโปรโมชั่นเพียบเลยนะครับที่นะครับอ่าสาขาของนะครับพี่กันตอนนี้นะครับติดตั้งเป็นแอร์โซล่าเซลล์ขนาด
ใช่ค่ะ
สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ใช้แล้วประหยัดไฟยังไงประหยัดไฟแค่ไหนป่ะเดี๋ยวเราไปดูในออฟฟิศกันครับทุกคนครับ ทุกคนครับวันนี้พี่หมีจะมาสัมภาษณ์พี่กันนิดนึงครับตอนนี้เราใช้แอร์โซล่าเซลล์ในออฟฟิศแอร์เย็นไหมครับพี่
เย็นค่ะ
แอร์เย็นนะก็คือใช้ปกติเหมือนแอร์ทั่วไปเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ทุกคนนี่ครับนี่ก็คือแอร์โซล่าเซลล์นะครับแล้วก็จะใช้ในออฟฟิศดูน้องๆน้องๆครับพี่หมีถามเรื่องแอร์เย็นไหมใช้ใช้มานานละแอร์โซล่าเซลล์เย็นเย็นปกตินะครับอ่านะครับก็แต่ข้อดีนะทุกคนของแอร์โซล่าเซลล์ก็คือเย็นก็จริงนะแต่ประหยัดไฟเพราะว่าเราจะมีแผงโซลาร์เซลล์ช่วยผลิตไฟกลางวันเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับออฟฟิศสำนักงานมากนะครับพี่กันเนาะอ่าร้านกาแฟก็เหมาะออฟฟิศสำนักงานอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับเราเป็นโชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์เนาะเราใช้ในออฟฟิศปุ๊บทีมงานเปิดแอร์ได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยผลิตไฟกลางวันแทบไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยทีนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่กันมากครับกับทีมงานถามอีกนิดเดียวทำไมตัดสินใจเลือกนะครับใช้บริการโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์ครับ
ก็ หนึ่งด้านการ ที่เวลาเราติดต่อผ่านเพจผ่านอะไรไปมีการให้คำแนะนำให้คำปรึกษา
ครับ ครับ คือให้คำปรึกษาดีบริการดีอ่าอ่าตอบเร็วครับผม
ตอบเร็ว ใช่ค่ะแฟนหามาหลายที่แล้วค่ะ
นะครับ อ่าโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวพี่หมีนะครับจะไปให้ความรู้นิดหนึ่งว่าแอร์โซลาร์เซลล์เวลาติดตั้งเนี่ยใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงการติดตั้งการใช้งานเป็นยังไงในส่วนของตัวสเปคของแอร์นะครับวิธีการเลือกว่าห้องกว้างคูณยาวแค่นี้ใช้แอร์เท่าไหร่เดี๋ยวพี่หมีไปให้ความรู้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันครับ
ทุกๆคนครับแอร์โซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งที่ร้านพรโชคกลการที่นี่นะครับเป็นแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด สองหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับเป็นแอร์ยี่ห้อซินคาซึ่งเป็นแอร์ชั้นนำจากยุโรปนะครับจุดเด่นเลยคือติดตั้งง่ายครับช่างแอร์ทั่วไปติดตั้งได้เลยนะครับจะมีนะครับจุดที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือตรงบริเวณคอมเพรสเซอร์แอร์จะมีปลั๊กสำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับเวลาติดตั้งก็แค่นะครับติดตั้งเหมือนแอร์บ้านทั่วๆไปเลยช่างแอร์ทั่วไปติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากประหยัดไฟในตอนกลางวันก็แค่เอาปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์มาเสียบแค่นั้นเองแอร์ก็สามารถใช้ได้ทั้งไฟบ้านร่วมกันกับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ในตอนกลางวันแทบไม่ต้องจ่ายค่าไฟเพราะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยผลิตไฟนะครับแอร์ขนาด สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ครับเหมาะกับพื้นที่ห้องนะครับขนาดเท่าไหร่นะครับก็จะเหมาะกับพื้นที่ห้องขนาดนะครับยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ตารางเมตรนะครับก็หรือว่าพื้นที่ประมาณสักหกเมตรคูณด้วยสี่เมตรนะครับเนี่ยกว้างคูณยาวหกคูณสี่อย่างเงี้ยก็ยี่สิบสี่นะครับหรือว่ากว้างคูณยาวหกคูณด้วยห้า สามสิบ ตารางเมตรนั่นเองนะครับแอร์โซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดห้าแผงด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถนะครับช่วยประหยัดไฟได้โดยเฉลี่ยนะถ้าเป็นการเปิดกลางวันแปดชั่วโมงเนี่ยช่วยประหยัดไฟได้เฉลี่ยแล้วประมาณนะครับ save เงินไปเลยนะครับเดือนละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท นะครับหรือว่าปีหนึ่งประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับจุดคืนทุนก็เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นเองเหมาะมากครับโดยเฉพาะการใช้งานในคาเฟ่นะครับสำนักงานออฟฟิศร้านมอเตอร์ไซค์โชว์รูมรถนะครับโหเหมาะมากเลยนะครับเอาละครับสำหรับนะครับทุกๆท่านนะครับที่เป็นเจ้าของกิจการอยากประหยัดไฟอยากใช้นะครับแอร์โซล่าเซลล์นะครับง่ายๆเลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเราจะมีทีมงานช่างแอร์โซล่าเซลล์นะครับคอยช่วยสำรวจหน้างานให้ฟรีนะครับช่วยคำนวณให้เลยว่าที่ร้านของท่านที่บริษัทของท่านเหมาะกับแอร์ขนาดกี่ บี ที ยู ค่าติดตั้งเท่าไหร่นะครับช่วยคำนวณให้ด้วยนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษเพียบเลยเอาละครับสำหรับนะครับทุกท่านที่กำลังสนใจนะครับง่ายๆเลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับใต้คลิปนี้หรือทักไลน์หาทีมงานที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับไลน์ ไอ ดี นะครับ S I A E C แปดนะครับพี่หมีขึ้น คิว อาร์ Code สแกนไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติผ่านมือถือไว้ให้ดีกว่าทุกคนแคปหน้าจอเลยนะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาปรึกษากันได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับสำรวจหน้างานฟรีนะครับหรือใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์ วี พี ของร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า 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 หรืออยากจะเดินทางมาเยี่ยมชมมาดูแอร์โซล่าเซลล์ว่าติดตั้งจริงใช้งานยังไงมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมพี่หมีโซล่าเซลล์อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราบางเขนกรุงเทพเดินทางมาง่ายเดินทางมาสะดวกพี่หมีขึ้นแผนที่ไปให้นะครับทุกคนครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องโซลาร์เซลล์หรืออยากประหยัดไฟแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับกดติดตามช่องรายการพี่หมีไว้พี่หมีลงคลิปแบบนี้ทุกวันนะครับสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ